อืม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับในช่องมน บ่าวอิสานพากินครับพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมากินเลยนะครับเมนูกุ้งพี่น้อง ตำแตง กุ้งสะดุ้งแล้วก็กุ้งสดพี่น้องอ่ะแซ่บๆนัวๆนำกันครับ อืม จวดแห้ง กุ้งครับ บ่สุกปานใดพี่น้องแบบพอสะดุ้งสะดุ้ง อืม อืม จวดครับพี่น้อง ลองกุ้งสดเบิ่งกันนะ อืมสดครับสดแน่พี่น้อง หวานจ่วยๆ <laughs> อืม กุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง โลละ สามร้อยยี่สิบบาทพี่น้อง สดๆเลย สดเอาคือจังสดน้ำต้มนะ <laughs> หวานจ่วยๆเลยพี่น้องเลย หืม กินน้ำมาเถอะ น้ำส้มตำนี่หลายคัก <laughs> อืม อืม มื้อเช้าไปเฮ็ดงานฝนก็ตกห่ำพี่น้องเอ้ย ตื่นเข้ามาคือมันครึ้มๆว่ะ <laughs> ถ้าบ่เบิ่ง บ่เบิ่งนาฬิกาก็สิบ่รู้ว่ามันสวยนะ บรรยากาศว่าแม่น ตีห้าแหม มืดคัก ประมาณเจ็ดแปดโมงพี่น้อง ว่าแม่นตีห้า กุ้งสดเบิ่งนะ เบิ่งพี่น้องใสติ่งหนิงเลย <laughs> สดคัก แกมกับผักสลัด เข้ากันเป็นหยังพี่น้อง อืม ตำบักแตง ผักแก้มก็ยังมีบักแตง <laughs> อืม
เจ้าลืมซื้อทิชชู่
อืมลืมซื้อสวยๆมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนงเฮ็ดงานหลายเฮ็ดหลายอย่าง ลงหน้าลงหลัง <laughs> อืม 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 น้ำส้มตำ กระเด็นเลย กินกำลังแซ่บๆสิเบิดล่ะ <laughs>
กินเร็ว
หืม
กินเร็ว
ไม่มา <laughs> จะแม่นหิวหรือแม่นหยังติ มองหัวแห้งมัน อืม สิ่งสุดท้ายพี่น้อง อืม สดครับ เห็ดกุ้งแช่น้ำปลาที่คือขนาด อืม <laughs> เบิด เอาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ผมก็มากิน นี่เนาะ ตำแตงกุ้งสด กุ้งสะดุ้ง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเผ็ดๆแซ่บๆนัวๆมื้อนี้ บรรยากาศก็ช่วงยามกินก็ สี่ห้าทุ่มพี่น้อง <laughs> คือเก่า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วครับไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้านะครับพี่น้อง ครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับผม กินส้มตำแล้วก็สิไปหาเห็ดแนวกินพี่น้องกินข้าวแลงต่อ <laughs> บ่แล้ว กินส้มตำบ่แล้วคือเก่า <laughs> ไปแล้วครับผม